สวัสดีค่ะ วันนี้ หยุดสามสิ่งนี้ หยุดกังวลสามสิ่งนี้แล้วคุณจะมีความสุขไปตลอดชีวิตนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือให้คุณเนี่ยหยุดกังวลเรื่อง คนอื่นเนี่ยเขาจะคิดยังไงกับคุณ เขาจะคิดว่าคุณเนี่ยหน้าตาดีหรือเปล่าคุณเนี่ยมาทำอะไรที่นี่คุณเนี่ยทำไมแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่าหยุดกังวลนะคะว่าคนอื่นเขาจะคิดกับคุณยังไงว่าเขาจะชอบคุณหรือเปล่า เขาจะใส่ใจคุณหรือเปล่านะคะ ข้อสองนะคะ เลิกกังวลว่าคนอื่นเขาจะพูดหรือจะทำอะไรนะคะ เราแค่รับผิดชอบคำพูดและการกระทำของเราเองนะคะ ให้คุณเลิกกังวลว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะพูดอะไรทำอะไรจะไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า เขาจะไปพูดกับคนอื่นว่ายังไงนู่นนี่นั่นนะคะ หยุดกังวลเพราะมันจะทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ ข้อที่สามนะคะก็คือหยุดกังวลหรือว่าหยุดกังวลเรื่องคนอื่นคาดหวังกับคุณยังไงนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยพ่อแม่คาดหวังอยากให้คุณเนี่ยเป็นทนาย อยากให้คุณเนี่ยเป็นวิศวะจะได้เงินเดือนเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าความคาดหวังจากเพื่อนว่าเธอเนี่ยต้องมีแฟนคนนี้นะ เธอต้องเลิกคบกับคนนี้นะ หรือว่าเธอเนี่ยต้องเลิกคบกับเพื่อนคนนี้นะ เพราะมันทำฉันนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะ เธอพ่อแม่คาดหวังให้เธอเนี่ย เนี่ยต้องไม่มีแฟนนะ เลิกกับแฟนคนนี้นะ เพราะคนนี้ไม่รวยอะไรก็ว่าไปนะ เออ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคนอื่นได้ทุกคนนะคะ ไม่งั้นคุณก็แบบเครียดปวดบาลทุกข์ตายนี่นะคะ ก็หยุดกังวลความคาดหวังของคนอื่นที่มีต่อคุณนะคะ อะไรที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วมีความสุขในสิ่งที่เขาคาดหวังก็ทำไปเลย แต่ถ้าเขาคาดหวังแล้วคุณไม่มีความสุข คุณก็หยุดทำสิ่งนั้นไปนะคะ ครบสามข้อแล้ว หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์กันได้นะคะ บ๊ายบาย